คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีฮะ วันนี้พบกับแอดไซน์เดิมเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยอยู่ในเกมเดิมนะครับผมก็คือเกม Mermaid นะครับผมหรือว่านางเงือกสาวแสนสวยนั่นเองนะฮะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยจะไปรับชมเนี่ยก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์และ1ติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยคอนเทนต์ที่ผมจะมาทำนั่นก็ครับ ทุยนั่นก็คือครับบ้าอะไรล่ะ เอาละฮะ ผมเนี่ยจะมาใส่ไม้หนักไปเลยนะไม้ละ400แล้วกด auto นะครับผม ผมอยากรู้สิว่าถ้าผมเนี่ยกด auto ไปแล้วเนี่ยเยอะๆเนี่ยมันจะแตกหน้าแตกนอกแตกในหรือเปล่า หรือว่าจะได้ free spin กันแน่นะครับผม และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับผมเนี่ยก็คือการเคลียร์หน้าก่อนนะ ก็คือกดนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะเพิ่มนะครับผม เป็นสัก 400 ไปก่อนกดมือไปก่อนนะ ประมาณสัก 5-6 ทีนะครับผมแล้วผมเนี่ย ก็จะค่อยให้มันเป็นระบบ auto นะครับ ก็ผมเนี่ยขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับคำอธิบายนะว่าไอหอยเนี่ยมันคืออะไรนะครับผม เนี่ยก็เข้าใจนะครับผมว่ามันคือวาได้นะครับผมแต่มันสลับไปเรื่อยๆนะครับผมว่ามันจะไป ตกลงช่องไหนนะ สมมติว่าตกลงช่องไหนที่มันเป็นแถวเนี่ยสามารถแบบคูณเยอะมากเลยนะนี่ไง ได้ทุนคืนไหมครับผม400โอ้โห240 บาทนะ แต่เกมนี้นะผมว่ามันโอเคนะครับผมเพราะว่าเวลามันเข้าวายเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะได้คูณนะครับผมเห็นไหม1 2 3 5เนี่ยมันเหมือนคล้ายเกมคุยนะครับผมแต่ว่าเป็นแค่แนวเฉียงนะ แล้วก็มีลายเนี่ยแบบวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม บางทีเนี่ยลายไปตกอยู่ไหนแบบเป็นโบนัสเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะแตกเต็มหน้าได้นะครับผมมีสิทธิ์ลุ้นกว่าเยอะนะ เอาละฮะเรามาดูดีกว่านะว่าเทคนิคของผมเนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่านะอุ้ยสวยนะครับผมบวกมา200นะ ขาดทุนไป200นะครับสวยนิดนึงก็ได้อะสภาพ ผมคิดว่าเส้นของผมเนี่ยเราควรที่จะ auto แล้วนะสักนิดนึงนะ ขอให้มันเข้าลายนี้จบก่อนนะครับผมแมงกะพรุนยังไงเปลี่ยนหรือเปล่าตอนนี้คูณ5อยู่นะครับผมเห็นไหม โอเคครับ A มานะครับตอนนี้ยังเป็นคูณ5อยู่นะยังไม่หมดนะยังได้ combo อยู่สวยครับผมสมบัติ ได้400นะเท่าทุนนะครับผม แมงกะพรุนนี่สวยอยู่นะคูณ5ไป400ยังไงต่อหมดยังมาสมบัติได้เยอะนะครับผมบอกเลย สมบัตินั่นได้เยอะนะเปรียบเสมือนปืนของ Queen นะครับผมบวกมา 2,000 นะครับผมโอ้โห เอาละฮะ เส้นของผมเนี่ยมันบอกว่าเราเนี่ยควรกด auto ได้แล้วนะแอดซันกด auto ไปเลยโอเคมาผมจะกดที่50 ครั้งนะครับผมมาดูซิว่าเทคนิคที่ผมจะใช้เนี่ยมันโอเคหรือเปล่า กดปุ๊บมาปั๊บนะครับ A เรียงแถวอย่างนี้ Y เคลื่อนที่ไปไหนหรือเปล่าเคลื่อนที่ไปไหนหรือเปล่าโอเคหน้านี้สวยอยู่นะ เนี่ยผมจะบอกไว้เลยนะว่าถ้า Y มาอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นมุมหัวเนี่ยนะ เราจะมีสิทธิ์ลุ้นอ่ะเป็นแถวเยอะกว่าที่อื่นนะครับผมเพราะว่ามันจะไปแบบเรียงเรียงอ่ะคือบนล่างก็ได้นะแต่ถ้ามันไม่อยู่ตรงกลางนะครับผม มันเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่เรียงเนี่ยน้อยกว่าอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม เลื่อนนี้หรือเปล่าโอ้โหมาครับผม2แถวครับผม ยังไงต่อครับผมเปลี่ยนไหมไอ้หอยนี้เปลี่ยนนะครับผมมันจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะคอยดูนะ แมงกะพรุนแมงกะพรุนต้องเข้าแล้วเพื่อนสวย มาครับผมบวกมา12,000นะครับผมแป๊บๆมา12,000นะ เชี่ยเทคนิคนี้เอาเรื่องอยู่นะครับผมนี่ผมเพิ่งปล่อยมา2ครั้งเองนะ ผมเนี่ยได้ถึง super mega win เลยนะ ไม่รู้ว่าเนี่ยมันให้ผมหรือว่าผมดวงดีกันแน่นะครับผม เอาจริงๆผมก็ไม่คิดว่ามันจะได้ง่ายขนาดนี้นะเชี่ยแบบ เอา Queen เองอะบางทีอะ หรือว่าแม่นางเงือกสาวนี่มันหลงเสน่ห์ผมละมันถึงอยากให้ผมเนี่ยเฮ้ย เกินไปนะ ผมแบบ เอาว่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาเล่นเกมนี้ต่อนะครับผมรู้สึกว่าถูกชะตากับมันอยู่นะเกมนี้นะ Mermaid นะครับผม ผมเนี่ยเริ่มจับทางเทคนิคของมันถูกแล้วนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะสำหรับเกมนี้นะครับผมทุยเกมมาเกมอะไรล่ะ ผมจะปล่อยต่อนะครับผมเมื่อกี้ผมหมุนมา2ครั้งเองนะ มันก็ได้แล้วอ่ะโอ้โหแต่ไม่รู้มันจะให้อีกหรือเปล่านะครับผมไอ้ลายเต็มหน้าเนี่ยก็คือเมื่อกี้ที่ผมอย่างที่ผมบอกไปนะก็คือไอ้หอยเชลล์เนี่ยมันมาอยู่ตรงไอ้ซ้ายสุดก็คือน้ำแหลมนะ มันสามารถแบบติด combo เต็มหน้าเยอะมากเลยนะครับผมเห็นไหม นี่ขนาดไม่อยู่ซ้ายสุดนะมันก็ยังมี combo ให้แบบเรื่อยๆเลยนะ อ่ะหมดแล้วไม่น่าชมแม่งเลย คอยดูนะครับผมอ่ะถ้ามันอยู่ตรงนี้ มันจะมีสิทธิ์เห็นไหม combo มันติดยากนะครับผมแต่ถ้ามันเลื่อนไปตรงกลางสักนิดนึงเห็นไหมก็ไม่ค่อยมีนะครับผม แต่เลื่อนไปอยู่มุมซ้ายเมื่อไหร่นะเพื่อนๆเตรียมเฮได้เลยนะครับผม เอาละฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยแอดซันเนี่ยจะมาบอกวิธีสอนนะดูลายของหอยเชลล์นี้นะครับผมว่าวายเนี่ย ไปอยู่ตำแหน่งไหนนะครับผมมีสิทธิ์ได้ลุ้นเยอะที่สุดนะ ก็เพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะสังเกตได้แล้วนะครับผมแต่เพื่อนๆบางคนเนี่ยที่ยังสังเกตไม่ได้หรือว่ายังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาบอกนะมันเป็นยังไงนะครับผมวิธีดูของผมนะครับประมาณนี้นะ แต่ว่าผมแม่งอึ้งว่ะจู่ๆแม่ง มันมาแบบรัวๆแบบเมื่อกี้เอ้ยนี่นะครับผมขอดูนะรัวๆรัวๆมีแตกเต็มหน้าผมบอกเลยถ้ามันอยู่ตรงนี้นะ ปั๊บนี่ไงผมบอกแล้วเห็นไหมล่ะ ผมบอกแล้วเป็นไงวิธีดูวายของผมมันได้ผลจริงๆ scatter จะเข้านะแต่ก็ไม่เข้านะครับผม โอ้โหผมมา10,000 กว่านะครับผม 11,000 นะ scatter เข้าไหมไม่เข้านะ แต่แล้วได้ super mega win มานะครับผม 11,000 นะครับผมโอ้โห ผมคิดว่าผมเนี่ยจะพอก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยได้กำไรมาแล้วนะแล้วแบบ5 นาทีก็ได้มาแล้วอ่ะ ผมว่าเอาเรื่องนะสำหรับเทคนิคการที่เรากด auto นะครับผม แต่ที่แอดเอาทุนมาเยอะหน่อยนะครับผมก็เพราะว่าแอดเนี่ยใส่ไม้ละ400นะเป็นไม้ใหญ่นะครับผมมันก็ไม่แปลกนะที่เราจะได้มาเร็วนะครับผม แต่ถ้ามันไม่เข้าเนี่ยมันก็มีสิทธิ์หมดนะครับผม แต่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้เนี่ยกับเกมนี้นะผมว่ามีเยอะกว่า Queen นะครับผม เวลาแอดทำอะไรเนี่ยแอดมีเทคนิคเสมอนะครับผม ได้ไหมสวยนะครับผมมา20 บาทคุ้มไหมเนี่ย แต่ว่า scatter ไม่เข้านะครับผมแต่เราเนี่ยได้แตกหน้าเต็มหน้าใหญ่นะครับผม ก็คือแบบเอาเราอยู่นะ 5 นาทีเนี่ยบวกมา 30,000 เนี่ยก็คือว่าเอาเรื่องนะครับผมสำหรับเกม Mermaid นี้นะครับผม เอาละฮะวันนี้แอดซันเนี่ยก็จะพอแค่นี้ดีกว่านะครับผม อย่าลืมเนี่ยคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดซันด้วยนะครับผมในใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันเยอะๆนะครับผม เอาละฮะวันนี้แอดซันเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบายจ้า